สบู่สครับกาแฟโอบโซฟตัวเนี้ย ปอ ตั้งใจทำตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าปกติเนี่ยปอเป็นคนที่ใช้พวกกาแฟ ในการขัดตัวเป็นเหมือน item ลับของตัวเองอยู่แล้วทีเนี้ยพอเราใช้กากกาแฟขัดตัวไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันมีจุดอ่อน เราเลยผลิตเป็นสบู่สครับกาแฟโอบโซฟขึ้นมาก้อนมันจะกลมๆนะคะแล้วก็ ไม่ใช่กากกาแฟเป็นเมล็ดอาราบิก้าคั่วบดแล้วเราอัดแน่น ปอกล้าพูดเลยว่าสบู่สครับกาแฟของเราเนี่ยไม่เหมือนใครตัวนี้ทำให้เราได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสิบ top Thai brand เข้าไปเอ่อเหมือนกับในนามคนไทยเข้าไปแนะนำตัวกับตลาดของเอเชียก็คือตัวนี้เลยเป็นตัวที่ออกมาแล้วก็ได้รับความนิยมมาสี่ปีแล้วและยังเป็นตัว top ที่สุดของเรานะคะตามมาก็คือ Product ต่อมาที่ตามมาก็คือสบู่ล้างหน้าน้ำผึ้งอันนี้เป็นน้ำผึ้งจากสามประเทศเลยก็เป็นฝรั่งเศสสเปนแล้วก็ อะไรอีกอันนะคะลูก ฝรั่งเศสสเปนแล้วก็นิวซีแลนด์ซึ่งตัวนี้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาขายดีมากเพราะว่าเหมือนกับพอคนใส่แมสมันจะเกิดสิว ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวเพราะว่าน้ำผึ้งของเราเนี่ยโดยเฉพาะตัวที่มานูก้าฮันนี่อ่ะเขาจะช่วยเรื่องสิวอักเสบใดๆตัวนี้ก็เป็นตัว top ของเราเหมือนกันค่ะ